สวัสดีค่ะ Anna Lee's Thai Kitchen ค่ะ วันนี้ดิฉันมีคะน้านะคะ สดๆเลยค่ะ ไปเจอที่ตลาดนะคะ ดิฉันก็เอามาล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วดิฉันก็มีหมูนะคะ หมูกรอบค่ะ อันนี้ดิฉันเก็บไว้ใน frozen นะคะ เวลาจะทานดิฉันก็เอามาใส่ air fry ค่ะ 5 นาทีนะคะ แล้วก็จะเอามาผัดกับคะน้านะคะ คะน้าสวยมากเลยค่ะ ส่วนประกอบก็จะมีนะคะพริกกระเทียมค่ะ อันนี้ต้องใช้พริกสีแดงนะคะ จะได้ไม่ทานผิดนะคะ เวลาเราผัดไปกับคะน้าสีจะได้ไม่กลืนกันนะคะ ดิฉันใช้พริกสีแดงค่ะ เครื่องปรุงก็น้ำมันหอยค่ะ ซอยซอส น้ำตาลทราย เหล้าจีนค่ะ แค่นั้นค่ะ ง่ายๆค่ะ ไปผัดกันเลยค่ะ ติดแก๊สค่ะ ผัดไฟแรงๆนะคะ ผัดเลยค่ะ นี่จะใส่พริกกระเทียมเข้าไปก่อนนะคะ ผัดค่ะ ผัดให้พริกกระเทียมหอมหน่อยนะคะ ดิฉันจะไม่ผัดแบบตามสั่งนะคะ ตามสั่งเขาจะเทโครมไปเลยนะคะ ทุกอย่างเขาจะปรุงเข้าไปเลยนะคะ ดิฉันจะไม่ทำแบบนั้นนะคะ ดิฉันจะผัดค่ะ ผัดพริกกับกระเทียมให้หอมก่อนนะคะ ดูกันนะคะ กลิ่นดีมากเลย ตอนนี้กระเทียมหอมมากแล้วนะคะ ดิฉันจะใส่หมูกรอบลงไปเลยค่ะ เพราะว่าหมูนี่เราไปใส่ air fry ไว้นะคะ หมูเขาจะแห้งนะคะ เรามาผัดให้เขามีความชุ่มชื้นนะคะ ผัดไฟแรงสุดเลยค่ะ หมูเราก็จะมีความชุ่มชื้นนะคะ เสร็จแล้วปรุงค่ะ น้ำมันหอยนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำตาลนิดนะคะ ส่วนเหล้าจีนเราเอาไว้ใส่ตอนเราจะเสร็จนะคะ มาแล้วค่ะ กลิ่นหอมรุ่มเลย เสร็จแล้วสุดท้ายเลยนะคะคะน้าค่ะ แก๊สบ้านจะไม่แรงเหมือนเตาฟู่นะคะ แต่ก็โอเคค่ะ อันนี้แรงสุดค่ะ ได้แค่นี้นะคะ แต่ก็ดูดีค่ะ น่าทานมากเลยค่ะเพื่อนๆ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ ดิฉันจะใส่น้ำพริกนิดนึงนะคะ สุดท้ายเลยค่ะ เหล้าจีนนะคะ ใส่ไปนิดนึงนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมนะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะ คะน้าหมูกรอบค่ะ น่าทานค่ะ จัดจานเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ หอมฉุยเลยค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะคะ เป็นอาหารง่ายๆค่ะ คะน้าหมูกรอบนะคะ บางทีเราอยากทานแบบง่ายๆสะดวกนะคะ เราก็ทำเอานะคะ เพราะว่าบางทีเราไปซื้อร้านอาหารก็ไม่อร่อยค่ะ